ผมเองเนี่ยเป็นหมอเนี่ยเป็นหมอตาจากสุแพทย์
ใช่ ครับ
นะครับแล้วก็ มาอยู่เนี่ยประมาณปี35อะไรเนี่ย ทางกระทรวงสาธารณสุขตอนนั้นผมอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถีเป็นหมอตาธรรมดานี่แหละก็รักษา
ครับ
ผ่าตัดตาเนี่ยนะ
ครับ
ทาง กระทรวงสาธารณสุขตอนนั้นน่ะเขามี นโยบายที่จะทำเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุจราจร
อืมอืม
เพราะ ผู้ใหญ่สมัยนั้นเห็นว่าเฮ้คนไทยเนี่ย ตายเจ็บพิการจากอุบัติเหตุจราจรเนี่ยมาก
อืม
มากกว่าโรคบางโรคด้วยซ้ำไป
ครับ
นะอย่างโรคไข้เลือดออกโรคอะไรทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยอุ้ยบางทียังไม่ตายเท่านี้เลย
อืม
ทำไมไอ้นี่ตายแล้วแบบเอ๊ะ พอไปดูมันก็ป้องกันได้นี่
ฮะ
ใช่ไหมฮะไอ้อุบัติเหตุจราจรมันมีสาเหตุอะไรก็เลยอยากที่จะหาใครสักคนหนึ่งเนี่ยมาดูแลเรื่องนี้
ครับ อืมอืม
นะ ก็ มันไม่มีหมอหรอกที่เรียนมาด้านนี้ นะตอนนั้นเขาก็ ส่องไปส่องมามาเจอผม
ครับ
ที่มีความสนใจ
ฮะ
ผมก็ไม่ได้สนใจเรื่องอุบัติเหตุจราจรนะแต่ผมเนี่ยสมัยนั้นสนใจเรื่องการสื่อสาร
ครับ
แล้วก็พยายามที่จะส่งข่าวในฐานะที่เป็นหมอเนี่ย เฮ้ยพอมีคนเจ็บเราก็อยากไปช่วย
ฮะ
แต่ก่อนมันไม่มีนะรถพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยที่วิ่งไม่มีมีแต่มูลนิธิเท่านั้นเอง
ครับ อืม
พอเขาให้มาทำตรงนี้ปุ๊บสิ่งแรกที่ผมทำตรงนั้นก็คือว่าผมตั้งศูนย์นเรนทรขึ้นมาอาจจะเคยได้ยินชื่อศูนย์นเรนทรเป็นศูนย์
เคยได้ยินครับ
Ambulance Service ซึ่งเมื่อก่อนอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถี
ครับ ฮะ
ยังไม่ได้เป็น ทั้งประเทศขนาดนี้
อืม
นะก็พอทำอันนี้เอาย่อๆนิดหนึ่งพอทำปุ๊บ
ครับ
แน่นอนละหน้าที่หลักคือ เมื่อเกิดอุบัติเหตุเกิดเหตุการณ์อะไรทั้งหลายเนี่ยหรือเจ็บป่วยฉุกเฉินเนี่ยไปรับมาโรงพยาบาล
อืม
แต่เคสส่วนใหญ่ที่ไปทำตรงนั้นส่วนใหญ่จะเป็นอุบัติเหตุ
อืม
รถชนอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วตอนนั้นก็ทำเฉพาะในกรุงเทพ ปรากฏว่าอุ้ย พอไปรับคนมาเนี่ยที่รถชนเนี่ยนะเพราะส่วนใหญ่เคสมันรถชนไอ้เคสหัวใจน้อยมากมาก่อน
อืม
เอ๊ะ เราก็ สังเกตทำไมคนที่เราเอารถชนมันเมาทั้งนั้นเลยวะ คือ
อืม
มันเมาแอมาเลยอ่ะ
อืม
ใช่ไหมแล้วเราก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะ ลองทำสถิติดูสิโอ้โห ไอ้คนที่เราไปรับมาเนี่ย 80-90% คนนี้เมาทั้งนั้น
อืม
ถ้าอย่างนี้ตายแน่คือถ้าไม่ตัดสาเหตุเนี่ยนะ มัวแต่ไปรับมาอย่างเงี้ย มันไม่มีทางจบ
อืม
ก็เบิกกันว่าเอ๊ะถ้าเป็นเอดส์แล้วไม่ป้องกันไม่ใส่ถุงยางไม่อะไรอย่างเงี้ยปล่อยให้คนเป็นเอดส์แล้วหมอเขารักษาตาย
อืม อืม
หมอตายก่อน
อืม
นะมันรักษาไม่ไหวมันก็ต้องป้องกันแต่ว่าอุบัติเหตุเนี่ยทำไมไม่ป้องกันน่ะ
อืม
เราก็ให้มันเกิดแล้วเราก็วิ่งไปรับมาซึ่งพอเราเขียนอย่างนี้บอก ผมก็เลยมาบอกกับผู้ใหญ่ว่าถ้าอย่างเงี้ย ต้องป้องกันนะ ป้องกันว่าไม่ให้คนเมามาขี่รถมาขับรถนี่มันมาแล้วตรงนี้เราลองรณรงค์ดู
อืม ครับ อืม
ก็เลยเป็นที่มาของการรณรงค์ว่า ถ้ากินเหล้าแล้วอย่ามาขับรถแต่เมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้ใช้คำว่า เมาไม่ขับ
อืม
ใหม่ๆเราใช้คำว่าคนรุ่นใหม่ ดื่มสุราแล้วไม่ขับรถ
อืม
ยาวมากทำอยู่สักพักไม่มีใครรู้เรื่อง
อืม อืม
อันนี้ เผอิญเนี่ยเราเนี่ยไปได้คุณดำรงพุทธาเนี่ย
ฮะ
มาช่วยก็คือผมก็เดินเข้าไปหาแกบอกว่าพี่มาช่วยไม่ได้รู้จักนะเขาตอนนั้นเขาทำเรื่องเจาะใจเขาเป็นแบบ
อืม
พิธีกรที่เรียกว่าดังมากอ่ะใช่ไหม
ดังมากใช่
เราก็บอกถ้าได้คนอย่างนี้มาช่วยเราพูดอะไรเนี่ยมันน่าจะคนน่าจะรู้เรื่องดีก็ไปพี่เขาก็ดีเอาสิมาช่วย นะเขาอันหนึ่งเขาก็บอกถ้าหมอใช้ชื่ออย่างเงี้ยนะมีเขารู้เรื่องหรอก อ้าวแล้วทำไงจัดประกวด
อืม
ตอนนั้นแกมีหนังสือคู่สร้างคู่สมมีรายการเจาะใจมีอะไรหลายอย่างก็เอาสิประกาศไปหาเงินหาทองมาช่วย ตั้งชื่อซิว่าถ้าเราจะทำเรื่องอย่างเงี้ย เราควรจะใช้
อืม
ชื่อว่าอะไรก็มีคนส่งเข้ามาทางคู่สร้างคู่สมของแกเนี่ยนะแล้วแกก็ใช้ไอ้สื่อที่
อืมอืม
คุณดำรงเขามีเนี่ย
ฮะ
ก็เราก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาก็มีคนเสนอชื่อว่าเมาไม่ขับ
อืมอืม
เราก็พอเราเห็นคำว่าเมาไม่ขับปุ๊บเราบอกใช่แล้วคำนี้ ก็เลยตั้งเป็นชมรมก่อน
อืม อืม
ชมรมเมาไม่ขับขึ้นมา นั่นผมจำปีไม่ได้แล้วล่ะแต่ประมาณสัก15 ปีแล้ว
39ประมาณ 39
ประมาณ 15 ปี พอทำมาถึงจุดหนึ่งปุ๊บคุณดำรงก็บอกว่า มันต้องเป็นองค์กรนะ แล้วองค์กรนี่มันจะยังไงมาองค์กรนี่ก็ต้องมีคนมาทำงาน full time พูดง่ายๆแต่ก่อนมันอาสาสมัครหมดนะ
อืม อืม
คนนู้นมาช่วยนี่คนนู้นมาช่วยไม่มีหรอกเป็น สำนักงานอะไรเงี้ยไม่มี
อืม
มีแต่อาสาสมัครคนที่อยากทำใช้เวลาว่างเนี่ยมาทำไม่เป็นมูลนิธิก็ต้องเป็นสมาคม
อืม
มีทางเลือกอยู่2อัน ทีนี้สมาคมเนี่ยบางทีมันหา อะไรหาเงินหาทองได้ ทีนี้มูลนิธิเนี่ยมันจะเป็นแบบการกุศลนะ เราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราทำมูลนิธิกันดีกว่าหาชื่ออีก
อืม อืม
หาไปมาก็เมาไม่ขับนี่แหละเลยตั้งมูลนิธิเมาไม่ขับขึ้นมาไปจดทะเบียน ทำเป็นเรื่องเวลาวะนะ
ครับ
ก็มีคุณดำรงเนี่ยเป็นประธาน มูลนิธิมีผมเนี่ยเป็นกรรมการเป็นกรรมการและเป็นเลขาแล้วก็มีกรรมการอีกสัก 4-5 ท่าน ตอนนี้ก็มีประมาณสัก7ท่านเท่านั้นเอง ก็ เริ่มเป็นรูปร่างขึ้นมา กอบกับตอนนั้นเนี่ย พอเราทำตรงนี้สัก ไม่นาน เกิดสสสขึ้นมา เราก็เลยนั่นแล้วก็ พยายาม หาขอทุน ก็เขียน proposal ว่ามูลนิธิเมาไม่ขับทำงี้ๆนะ ขอทุนจากสสสเนี่ยมาดำเนินการสสสโอ้นี่ตรงนี่ นะได้หลายเรื่องเลยนะได้ทั้งเรื่องความปลอดภัยได้ทั้งเรื่องสุขภาพได้ทั้งเรื่องของสุราก็ทำอ่ะ ก็ให้แกรนต์มาที่มูลนิธิ ทำอย่างนี้มา ก็พยายามที่จะ raise awareness คนในเรื่องของ อุบัติเหตุเนี่ยผมเชื่อว่าณมาถึงขณะนี้เนี่ยคนไทยระดับหนึ่งเนี่ย รู้แล้วว่า เมาแล้วไม่ควรขับรถ รู้นะแต่ปฏิบัติหรือเปล่านี่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยพอไปพูดปุ๊บใหม่ๆไปรณรงค์หัวเราะเลยโอ้ยหมอเอาอะไรมาพูดคนไทยมันกินเหล้ากันทั้งบ้านทั้งเมืองอ่ะ มันรณบอกเฮ้ย คนละเรื่องนะ การกินเหล้าก็คือการกินเหล้า แต่สองอย่างเนี่ยมันไปด้วยกันไม่ได้คุณจะกินแล้วไม่ขับเป็นเรื่องของคุณ แน่นอนล่ะมีผลเสียไหมมีในเรื่องของสุขภาพเห็นไหมเรื่องของเงินทองเรื่องของอะไรอ่ะ ทะเลาะเบาะแว้ง อันนั้นเป็นอีกปัญหาหนึ่ง แต่ที่เราเห็นแน่ๆคือถ้าคุณกินแล้วคุณมาขับรถเนี่ย คุณทำความเดือดร้อนให้คนอื่นนะ อย่างสุขภาพเนี่ยตับไต สมองเส้นเลือดหัวใจของใคร ของคนกิน ผมไม่เดือดร้อนนะ คุณจะกินเหล้าให้ ฟุบให้ตายไปผมก็ไม่ไปตายกับคุณนะ แต่ถ้าคุณกินเหล้าเมื่อไหร่แล้วคุณออกมาขับรถ ไตผมอาจจะ กระเพาะผมศีรษะผมอาจจะไม่เหลือนะเพราะคุณ ตรงนี้คือเหตุผลที่ว่าเอ้ยทำไมเราต้องมารณรงค์เรื่องนี้ เพราะเขาไม่ได้ทำลายเฉพาะตัวเขาเอง อุบัติเหตุแน่นอนเขาก็เดือดร้อนแล้วแต่เขามาทำร้ายคนที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ด้วย ผมเชื่อว่า ในทุกจังหวัดเนี่ย ไม่มีจังหวัดไหนหรอกที่ไม่เขียนป้ายว่าเมาไม่ขับ เป็นการ รณรงค์อันหนึ่งที่ผมคิดว่า สามารถที่จะ เอาคำนี้ เข้าไปอยู่ ในชีวิตประจำวันเราจะไปบางทีเราก็เห็นไอ้อบตอบจเขาเห็นเรื่องนี้สำคัญเขาก็เขียนป้ายของเขา คนไทยเนี่ยผมคิดว่าเขายังมีความเชื่อ ว่า อุบัติเหตุเนี่ย มันเป็นเรื่องของเวรกรรม มันเป็นเรื่องของดวง มันเป็นเรื่องของโชคชะตา มันไม่เกี่ยวหรอก จะเมาจะเร็วจะโท จะห่วยแตกยังไงเนี่ยนะ ดวงดี ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าไม่เมาดวงไม่ดี ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ นี่คือแนวความคิดที่เราคิดอย่างนั้นแต่จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ มันมีสาเหตุทางนั้น อย่างที่พระพุทธเจ้าบอกว่า มันเกิดมันมีอย่างนี้ก็เพราะมันมีอย่างนี้มา ก็ลองดูดิถ้าคุณขับรถดีไม่เร็วโอกาสเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะ ถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดคุณไม่เร็วแต่คุณโทร มันก็ มีเขาเรียกปัจจัยเสี่ยง คือปัจจัยเสี่ยงของในเรื่องอุบัติเหตุมันเยอะมากไง นี่ พอไปหยุดอันหนึ่งบางทีทำอย่างอื่นเนี่ยก็ไม่ได้แต่ปัจจัยเสี่ยงที่เรารู้แล้วว่าณขณะนี้ เป็นสาเหตุหลักเลย คือการเมา มากกว่าครึ่งของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นใน เมืองไทยขณะนี้เนี่ย มีสาเหตุจากการเมาเพราะฉะนั้นถ้าเรามีงบประมาณจำกัดเนี่ยเรา attack ปัญหา ในตัวที่มันเป็น หลัก มันจะลด ความสูญเสียลงไปเยอะแต่ถามว่ามันหมดหรือยังมันก็ยังไม่หมดแม้กระทั่งในเรื่องของเมาที่เราทำมาตั้ง20 ปีมันยังไม่หมดเลย หมายถึงว่าเมาแล้วมาขับเนี่ยนะมันก็ยังมีแต่ถามว่ามันดีขึ้นกว่าเมื่อ20 ปีที่แล้วไหม ผมเชื่อว่าดีขึ้น